สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่รักและชื่นชอบในพระเครื่องทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับช่องศรัทธาพระเครื่องนะคะ ก็จะพบกันนะคะ เวลาเดิมนะคะ ประมาณ 4 โมงถึง 5 โมงเย็นนะคะ เป็นต้นไปนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ทั้งเก่าและใหม่นะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรัทธาพระเครื่องกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ เวลาแม่ค้าลงคลิปใหม่ๆนะคะ ก็จะได้มีการเด้งแจ้งเตือนกันนะคะ เผื่อว่าใน EP ที่แม่ค้าลงนะคะ มีองค์ไหนที่ลูกค้าสนใจนะคะ ก็จะได้ไม่พลาดกันนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0982723960 นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์เข้ามานะคะ ใส่ใน ID Line นะคะ ใส่เบอร์โทรเข้าไปเลยนะคะ 0982723960 นะคะ ก็จะขึ้นช่องศรัทธาพระเครื่องนะคะ ทั้ง2ช่องทางนะคะ ไม่ว่าโทรหรือว่า ID Line นะคะ สามารถติดต่อแม่ค้าได้เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะคะ แม่ค้าใช้เป็นกล้องโทรศัพท์มือถือไลฟ์นะคะ อาจจะมีภาพเบลอๆบ้างไม่ชัดบ้างก็ต้องขอประทานอภัยนะคะ ถ้าหากสนใจองค์ไหนนะคะ แอดไลน์เข้ามานะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ ก็ทักมาปิดกันได้เลยนะคะ ในส่วนของราคาวันนี้ก็เปิดไว้ที่ 400 บาทเหมือนเดิมเลยนะคะ ส่งให้ฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะ หากท่านใดไม่สะดวกโอนนะคะ เราก็มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ปลายทางก็ 400 ส่งฟรีเช่นกันนะคะ แม่ค้าขอคนรับจริงนะคะ อย่าสั่งเล่นนะคะ เพราะว่าปลายทางแม่ค้าต้องเสียค่าส่งเพิ่มนะคะ แต่ว่าแม่ค้าคิดราคาเดียวเลยนะคะ คือ 400 ส่งฟรีนะคะ ไม่ว่าจะโอนหรือปลายทางนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็มาพบกันเป็น EP ที่ 228 แล้วนะคะ เป็น EP ที่ 228 นะคะ ก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันกันหลากหลายรายการเหมือนเดิมเลยนะคะ ชื่นชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะคะ ก็ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่รายการแรกเลยนะคะ เพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ รายการแรกนะคะของวันนี้นะคะจะเป็นเหรียญ ของหลวงพ่อพานนะคะ เหรียญหลวงพ่อพานนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกปี 19 นะคะ เป็นเนื้อทองแดงลงดำนะคะ สวยๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ บ้านโป่งกะลังนะคะ ดูนะคะ วัดเฉลิมราชนะคะ ปี 2519 นะคะ เหรียญนี้ เป็นเนื้อทองแดงลงดำนะคะ สวยๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพานรุ่นแรกปี 19 นะคะ เหรียญนี้ 400 นะคะ ส่งให้ฟรีกันทุกรายการนะคะ สนใจทักเข้ามาปิดได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่2นะคะ องค์นี้จะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ เนื้อเก่าๆนะคะ ดูนะคะ เก่าๆนะคะ เน่าๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะ เนื้อเก่านะคะ เนื้อสวยนะคะ องค์นี้ ดูนะคะ ดูนะคะ พิมพ์สวยเนื้อเก่าๆนะคะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ องค์นี้นะคะ ให้ดูเนื้อด้านหน้าใกล้ๆนะคะ ท่านใดที่ชอบนะคะ เนื้อเก่าๆนะคะ แบบนี้นะคะ สนใจทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่3นะคะ องค์นี้นะคะ จะเป็นเหรียญของหลวงพ่อพรหมนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกนะคะ เป็นเหรียญส่งน้ำนะคะ ปี 2517 นะคะ เหรียญนี้ ดูนะคะ เป็นเนื้อกระไหลทองนะคะ สวยๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังก็จะมียันนะคะ แบบนี้นะคะ จะเขียนวัดช่องแคนะคะ ด้านหลังนะคะ ดูนะคะ ดูนะคะ เก่าๆนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ รุ่นส่งน้ำนะคะ ปี 17 นะคะ เหรียญนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่4นะคะ องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเปลี่ยนนะคะ ดูนะคะ 2480 นะคะ ปี 2480 นะคะ ประจวบคีรีขันธ์นะคะ ดูนะคะ เป็นเนื้อทองแดงนะคะ ดูนะคะ ด้านหลังก็จะมียันนะคะ แบบนี้นะคะ ดูนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เหรียญหลวงพ่อเปลี่ยนนะคะ ปี 2480 นะคะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่5นะคะ จะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ เนื้อแห้งๆนะคะ เก่าๆนะคะ แบบนี้นะคะ ด้านหน้านะคะ ก็จะมีเหมือนเป็นไข่นะคะ ขาวๆแบบนี้นะคะ ให้ดูนะคะ เนื้อด้านหน้าใกล้ๆนะคะ ดูนะคะ ดูนะคะเนื้อด้านหลังนะคะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เนื้อเก่าๆนะคะเนื้อแห้งๆนะคะองค์นี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะสวยๆนะคะท่านใดสนใจนะคะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะรายการที่5นะคะชอบนะคะเนื้อแห้งๆเก่าๆนะคะแบบนี้นะคะ สนใจทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่6นะคะอันนี้จะเป็นเหรียญ ของหลวงปู่เผือกนะคะเหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ เดี๋ยวนะคะเก่าๆนะคะแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อกระไหลทองนะคะเป็นเนื้อกระไหลทองนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะมีเป็นหลังพระพุทธนะคะแบบนี้นะคะก็จะมีเหมือนเส้นขนแมวนะคะวิ่งนะคะ ดูนะคะน่าจะเห็นอยู่นะคะ เก่าๆเลยนะคะเหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เผือกนะคะด้านหลังจะเป็นหลังพระพุทธนะคะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะเก่าๆนะคะ ดูนะคะให้ดูใกล้ๆนะคะ ท่านใดสนใจนะคะทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่7นะคะอันนี้จะเป็นเหรียญ ของหลวงพ่อสิงห์นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสิงห์นะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะสภาพใช้งานนะคะเก่าๆนะคะแบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะ เป็นเนื้อทองเหลืองนะคะสภาพใช้งานนะคะด้านหลังก็จะมียันนะคะแบบนี้นะคะ ดูนะคะ ดูนะคะ ท่านใดสนใจนะคะเหรียญหลวงพ่อสิงห์รุ่นแรกนะคะสภาพใช้งานนะคะเหรียญนี้นะคะเก่าๆนะคะ ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่8นะคะจะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะองค์นี้นะคะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะเนื้อไม่แตกลายงานะคะดูนะคะ พิมพ์สวยๆนะคะเนื้อ สวยๆนะคะแบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะ เนื้อด้านหลังนะคะ ดูนะคะ เนื้อจะออกเนียนๆนะคะองค์นี้นะคะ สวยๆเลยนะคะให้ดูใกล้ๆนะคะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ รายการที่8นะคะท่านใดที่ชอบนะคะเนื้อแบบนี้นะคะไม่แตกลายงานะคะ สนใจนะคะทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ ดูไม่ชัดภาพไม่ชัดยังไงนะคะแอดไลน์เข้ามาขอดูรูปเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะถูกใจองค์ไหนนะคะก็คอยปิดกันนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่9นะคะรายการที่9นะคะเหรียญนี้นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะปี17นะคะ ดูนะคะเป็นเหรียญรุ่น2นะคะ วัดบ้านไร่นะคะ อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะคะ ให้ดูใกล้ๆก่อนนะคะ ดูนะคะ สวยๆนะคะ เนื้อทองแดงลงดำนะคะ เนื้อสวยๆเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวนะคะ สวยเลยนะคะ เหรียญนี้นะคะ ดูนะคะ ไม่โฟกัสนะคะแม่ค้าถอยหลังให้ดูก่อนนะคะ สวยๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปี17นะคะ รุ่น2นะคะ เหรียญนี้นะคะ ดูนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อทองแดงลงดำนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักเข้ามาปิดได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่10นะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญอาแปะนะคะ เป็นเหรียญอาแปะลงสีนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ ดูนะคะ เนื้อกระไหลทองนะคะ แบบนี้นะคะ ดูนะคะ แบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ ดูนะคะ ปี19นะคะ ปี19นะคะ เหรียญนี้นะคะ สวยๆเหมือนกันนะคะ เป็นเนื้อกระไหลทองนะคะ เหรียญนี้นะคะ เหรียญอาแปะลงสีรุ่นแรกปี19นะคะ สวยๆนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้เลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่11นะคะ จะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ ให้ดูนะคะ เนื้อนะคะ องค์นี้นะคะ จะออกสีน้ำตาลนะคะ เนื้อหยาบๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ให้ดูนะคะ ด้านหน้าก็จะแตกลายงานะคะ แบบนี้นะคะ ดูนะคะ เป็นเนื้อเก่าๆนะคะ สวยๆอีกหนึ่งองค์นะคะ ดูนะคะ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ รายการที่11นะคะ เนื้อจะออกหยาบๆนะคะ แตกลายงานะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่12นะคะ จะเป็นปิดตานะคะของหลวงพ่อแก้วนะคะ เป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ อันนี้แม่ค้าไม่แน่ใจนะคะ ว่าเป็นเนื้ออะไรนะคะ เก่าๆเลยนะคะ ดูนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นหลังแบบนี้นะคะ ดูนะคะ เก่าๆนะคะ ดูนะคะ ด้านหน้าก็จะมีเหมือนปิดทองนะคะให้แบบนี้นะคะตรงนี้นะคะตรงกลางนะคะ เก่าๆเลยนะคะปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์หลังแบบนะคะ แม่ค้าไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นเนื้ออะไรนะคะถ้าหากพี่ๆท่านใดสนใจนะคะก็ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่13นะคะอันนี้จะเป็น พระเนื้อผงนะคะอีกหนึ่งองค์นะคะ เป็นองค์เนื้อผงสีขาวๆเลยนะคะของหลวงปู่โต๊ะนะคะเป็นของหลวงปู่โต๊ะนะคะสีขาวเจอไฟนะคะก็จะเล่นแสงหน่อยนะคะ ดูนะคะ เป็นพระเนื้อผงของหลวงปู่โต๊ะนะคะ พิมพ์หลังเตารีดนะคะแบบนี้นะคะก็จะมียันนะคะแบบนี้นะคะ วัดประดู่ฉิมพีนะคะดูนะคะสวยๆเลยนะคะเป็นเนื้อผงนะคะสีขาวแบบนี้นะคะ ดูนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ หลวงปู่โต๊ะเป็นพิมพ์หลังเตารีดนะคะเนื้อผงนะคะสีขาวนะคะแบบนี้นะคะ ดูนะคะท่านใดสนใจนะคะ400ส่งให้ฟรีนะคะสนใจทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ ดูไม่ชัดภาพไม่ชัดนะคะสนใจแอดไลน์เข้ามาขอดูรูปเพิ่มเติมกันก่อนได้นะคะถูกใจนะคะก็ค่อยปิดกันนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่14นะคะองค์นี้นะคะจะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะเกศทะลุซุ้มนะคะด้านบนนะคะแบบนี้นะคะ ดูนะคะ เนื้อแก่งๆนะคะ เนื้อแก่งๆนะคะจะออกสีน้ำตาลนะคะเนื้อองค์นี้นะคะดูนะคะ ดูนะคะ ด้านหลังนะคะ ดูนะคะเนื้อนะคะด้านหน้านะคะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะคะองค์นี้นะคะท่านใดที่ชอบนะคะเนื้อแบบนี้นะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้เลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่15นะคะ15จะเป็นขุนแผนนะคะอันนี้นะคะเป็นขุนแผนของหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นเนื้อผงพายอุมานนะคะเป็นเนื้อผงพายอุมานนะคะเหมือนจะมีปิดทองนะคะแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะจะฝังกระตุดนะคะ2ดอกนะคะแบบนี้นะคะ ก็จะมีเป็นอักขระยันต์นะคะแบบนี้นะคะ เก่าๆเลยนะคะ ดูนะคะ ปี17นะคะ เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะ ปี17นะคะเป็นเนื้อผงพายอุมานนะคะก็จะมีเหมือนปิดทองนะคะเก่าๆกันเลยนะคะ องค์นี้นะคะท่านใดสนใจนะคะทักเข้ามาปิดได้นะคะ รายการต่อมานะคะเป็นรายการที่16นะคะ16จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ รุ่นสร้างบารมีนะคะปี19นะคะเหรียญนี้นะคะสวยๆนะคะให้ดูใกล้ๆก่อนนะคะ ก็จะมีเหมือนต่อโค้ดนะคะตรงนี้นะคะ สวยเลยนะคะเหรียญนี้นะคะ ดูนะคะ ด้านหลังนะคะ รุ่นสร้างบารมีนะคะ2519นะคะปี19นะคะ ดูนะคะ สวยๆนะคะเหรียญนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะเป็นเหรียญรุ่นสร้างบารมีปี19นะคะ400ส่งให้ฟรีกันเลยนะคะสนใจยังไงนะคะทักเข้ามาปิดได้นะคะ ให้ดูก่อนนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่17นะคะจะเป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะคะดูนะคะเนื้อเก่าๆนะคะแบบนี้เลยนะคะสวยๆเลยนะคะ ให้ดูเนื้อนะคะ เก่ามากนะคะเนื้อองค์นี้นะคะเก่าๆเลยนะคะ จะเป็นคราบนะคะแบบนี้เลยนะคะเนื้อด้านหลังนะคะ ดูนะคะ ดูนะคะ เก่าๆสวยๆนะคะ สมเด็จบางขุนพรหมนะคะรายการที่17นะคะเนื้อเก่าๆนะคะแบบนี้เลยนะคะท่านใดชอบนะคะเนื้อเก่าๆแบบนี้นะคะ สนใจทักเข้ามาปิดได้เลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่18นะคะ18จะเป็นเหรียญของหลวงปู่ไข่นะคะให้ดูใกล้ๆก่อนนะคะ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะเป็นเนื้อกระไหลทองนะคะนี่นะคะ ดูนะคะ เป็นเหรียญหูเชื่อมนะคะแบบนี้นะคะด้านหลังนะคะ เป็นเหรียญหูเชื่อมนะคะแบบนี้นะคะ เก่าๆเลยนะคะ เป็นเนื้อกระไหลทองเก่าๆนะคะ เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะเป็นเหรียญหูเชื่อมนะคะเก่าๆแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะทักเข้ามาปิดกันได้เลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่19นะคะ19จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินรุ่นแรกนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินรุ่นแรกนะคะแม่ค้าอนุญาตถอยหลังให้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวนะคะ เป็นเนื้อกระไหลทองเหมือนกันนะคะ ดูนะคะ ดูนะคะด้านหลังนะคะก็จะมียันนะคะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะ เหรียญหลวงพ่อเงินรุ่นแรกนะคะวัดดอนยายหอมนะคะเหรียญนี้นะคะ ดูนะคะกล้องไม่โฟกัสนะคะแม่ค้าขออนุญาตถอยหลังให้ดูนะคะ เก่าๆนะคะสวยๆแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะทักเข้ามาปิดกันได้เลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่20นะคะ จะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ เนื้อหยาบๆนะคะองค์นี้นะคะให้ดูนะคะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ ดูนะคะเนื้อหยาบๆนะคะเก่าๆนะคะแบบนี้เลยนะคะเนื้อ ให้ดูนะคะ ดูนะคะเนื้อนะคะ หยาบๆนะคะเก่าๆนะคะสวยๆนะคะแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่รายการที่20นะคะ เนื้อจะออกหยาบๆนะคะเป็นคราบนะคะแบบนี้เลยนะคะ สนใจนะคะทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่21นะคะจะเป็น รูปหล่อหลวงพ่อทวดนะคะให้ดูก่อนนะคะ เก่าๆเลยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อทวดนะคะรุ่นเปตงนะคะ ดูนะคะเนื้อเก่าๆนะคะแบบนี้นะคะ ดูนะคะ ดูนะคะเนื้อนะคะเก่าๆนะคะแบบนี้เลยนะคะ ให้ดูก้นนะคะก้นก็จะต่อโค้ดนะคะแบบนี้นะคะ138นะคะแบบนี้นะคะ เก่าๆเลยนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทวดนะคะรุ่นเปตงนะคะเนื้อเก่าๆแบบนี้นะคะ400นะคะส่งให้ฟรีกันเลยนะคะสนใจนะคะทักเข้ามาปิดได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่22นะคะอันนี้จะเป็นเหรียญของหลวงพ่อพุ่มนะคะเหรียญหลวงพ่อพุ่ม เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะเนื้อกระไหล่ทองนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะ ด้านหลังก็จะมียันนะคะให้แบบนี้นะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะเหรียญรุ่นแรกนะคะเนื้อกระไหล่ทองนะคะสวยๆนะคะแบบนี้นะคะ วัดบางโคกนะคะ ดูนะคะด้านหน้านะคะสวยๆแบบนี้นะคะ เหรียญหลวงพ่อพุ่มนะคะวัดบางโคกนะคะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ ท่านใดสนใจนะคะทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่23นะคะอันนี้จะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ เกศทะลุซุ้มนะคะองค์นี้นะคะดูนะคะด้านบนนะคะทะลุขึ้นมานะคะแบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะเนื้อนะคะ ให้ดูใกล้ๆนะคะแบบนี้นะคะ เนื้อนะคะเก่าๆสวยๆนะคะแตกลายงานะคะเนื้อด้านหลังนะคะดูนะคะจะเป็นคล้ายๆเหมือนลายไม้นะคะแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ดูนะคะด้านหน้านะคะ ดูนะคะเนื้อจะออกแห้งๆนะคะแตกลายงานะคะหน่อยๆนะคะแตกไม่เยอะนะคะ สวยๆนะคะพิมพ์นี้นะคะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะคะท่านใดที่ชอบนะคะเนื้อนะคะแบบนี้นะคะ สนใจทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่24นะคะจะเป็นรายการสุดท้ายแล้วนะคะของวันนี้นะคะ จะเป็นรูปหล่อ ของพระพุทธชินราชนะคะ อินโดจีนนะคะน่าจะหล่อโบราณนะคะองค์นี้นะคะ ดูนะคะเนื้อเก่าๆนะคะแบบนี้นะคะ ดูนะคะ เนื้อนะคะจะเป็นคราบนะคะเก่าๆนะคะ หล่อโบราณนะคะเนื้อ ค่อนข้างเก่านะคะ ให้ดูก้นนะคะ ก้นนะคะก็จะมีเหมือนต่อโค้ดนะคะแบบนี้นะคะ เก่าๆนะคะปี2485นะคะองค์นี้นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะอินโดจีนนะคะ เนื้อเก่าๆนะคะแบบนี้เลยนะคะท่านใดสนใจนะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ400นะคะส่งให้ฟรีกันทุกรายการนะคะปลายทางก็400ส่งฟรีนะคะไม่มีบวกเพิ่มนะคะหากพี่ๆท่านใดนะคะสนใจนะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะที่ช่องทาง นี้เลยนะคะสามารถโทรเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0982723960 นะคะหรือว่าจะเป็น ID Line นะคะ 0982723960 นะคะ ทั้ง2ช่องทางนะคะติดต่อแม่ค้าได้เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะคะย้ำนะคะว่าเบอร์นี้เบอร์เดียวนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะดูไม่ชัดภาพไม่ชัดนะคะแอดไลน์เข้ามานะคะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าขอดูรูป เพิ่มเติมกันก่อนก็ได้นะคะถูกใจองค์ไหนนะคะก็ค่อยปิดกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะคะถ้าแม่ค้าพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขอประทานอภัยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามแม่ค้าด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้แม่ค้าเนาะไปหาพระ มาลง EP ต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ EP ต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ